ข่าวต่อไปนะครับก็เอาใจชาวอาร์มี่ทั่วโลกเลยละกันนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันมีการวิเคราะห์ออกมาจากบริษัทหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
BTS เนี่ยน่าจะมีการเข้ากรมทหารพร้อมกันเลยนะจีน่า
ว้าว
ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2022 ครับผม
อืม
ทางบริษัท Leading Investment and Securities นะครับได้ทำการวิเคราะห์ว่าสมาชิกวง BTS ทุกคนจะเข้ากรมทหารพร้อมๆกันในช่วงครึ่งแรกของปี 2022 ครับส่วนสาเหตุที่ทางบริษัทวิเคราะห์การลงทุนที่หันมาวิเคราะห์การเข้ากรมทหารของสมาชิกวง BTS แทนเนี่ยก็เพราะทางบริษัทนี้ครับมองว่าการเข้ากรมทหารพร้อมๆกันของสมาชิกวง BTS ทุกคนจะเป็นการลดช่องว่างระยะเวลาในการปล่อยอัลบั้มชุดใหม่ๆให้น้อยลงครับเพราะถ้าหากสมาชิกวง BTS เข้ากรมทหารแบบแยกกันเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาที่นานหลายปีแน่นอนกว่าที่สมาชิกทุกคนครับจะปลดประจำการครบนั่นเอง
ทางด้านกระทรวงกลาโหมของประเทศเกาหลีใต้นะคะได้เคยออกมาประกาศก่อนหน้านี้แล้วว่าศิลปินเกาหลีที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศนะคะอย่างวง BTS สามารถเลื่อนการรับใช้ชาติในกรมทหารไปได้จนกว่าจะมีอายุ 30 ปีแต่ก็จะต้องผ่านการรับรองนะคะจากกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวค่ะแบบรายบุคคลด้วยนะคะว่าได้ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติจริงๆแต่ในขณะนี้ยังไม่มีการยืนยันแบบ 100% นะคะว่าสมาชิกทุกคนของวง BTS จะเข้ากรมทหารพร้อมกันในช่วงครึ่งปีแรกนะคะของปี 2022 ตามที่ได้วิเคราะห์กันหรือเปล่าค่ะแต่ถ้าหากว่าสมาชิกวง BTS นะคะจะไม่เข้ากรมทหารพร้อมๆกันจินซึ่งเป็นสมาชิกที่มีอายุมากที่สุดในวงนะคะก็จะสามารถผ่อนผันการเข้ากรมทหารไปได้จนถึงปลายปี 2022 ค่ะ ซึ่งสมาชิกวง BTS นะคะอาจจะเข้ากรมทหารภายในปี 2022 เหมือนกันก็ได้เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้ากรมทหารในช่วงครึ่งแรกของปี 2022 หมดทุกคนเท่านั้นเองค่ะ
ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าการวิเคราะห์นี้จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะฮะแต่ล่าสุดผมไปอ่านเจอมาเนี่ยจีน่าวง BTS ล่าสุดนะครับเขามีการไปทำเป็นเซตพิเศษกับฟาสต์ฟู้ดเชนชื่อดังของโลกเลยที่ขึ้นต้นด้วยตัว
อืม ค่ะ อา ค่ะ
M เนี่ยนะฮะเขามีขายหลายประเทศมากเลยนะครับแต่น่าเศร้าเมืองไทยไม่มีขาย
อืม อ้าวเหรอคะ
เขาบอกใกล้สุดเนี่ยไปเป็นที่เวียดนามแล้วก็มาเลเซีย
เราก็เดินทางไม่ได้ด้วยตอนนี้นะคะ
ใช่ก็คืออาร์มี่ไทยนั้นก็จะอดกินไปนะฮะ
เอ ออดสะสมไปนะคะ